เอาละครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาเล่นตัวละครสุดโหดของผมนั่นก็คือ Oni นั่นเองนะครับเฮ้ย ก็คือวันนี้ผมจะมาเล่น Oni สายที่แบบว่าผู้รอดชีวิตไม่สามารถเนียนกับผมได้ มันจะเป็นยังไงนั่นก็คือเนี่ยครับผมจะเอา add-on ที่แบบว่าถุงมือเปื้อนเลือดของเรนจิโร่เนี่ย add-on อันเนี้ยนั่นก็คือถ้าผู้รอดชีวิตวิ่งไปเหยียบลูกแก้วเลือดอ่ะผมจะมองเห็นเป็นออร่าสีแดงๆเลยนะครับเออแล้วก็อีกอันนึงก็คือ add-on เศษไม้จากตัวเรือไอ add-on เนี้ยจะทำให้ผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บอ่ะทำลูกแก้วเลือดอ่ะตกเยอะกว่าเดิมเอามา combo กันนั่นก็คือถ้ายิ่งลูกแก้วเลือดออกเยอะโอกาสที่ผู้รอดชีวิตเขาจะวิ่งไปเหยียบลูกแก้วเนี่ยแล้วทำให้เรามองเห็นเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากขึ้นนะครับโอเคเรื่อง add-on ก็บทเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเรื่อง perk นะครับเนี่ยด่านที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยจะเป็นด่านของ The Doctor นะครับก็คือเป็นด่านที่สำหรับสายเนียนแต่ว่าด่านเนี้ยอีกามันจะเยอะมากๆโดยบริเวณรอบๆ map เนี่ยอีกาจะโคตรเยอะเลยนะครับแล้วเราก็เอา perk อีกาไปถ้าผู้รอดชีวิตเดินไปโดนอีกาทำให้อีกาบินขึ้นฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ตำแหน่งของผู้รอดชีวิตเออมันก็เนียนไม่ได้ไงครับผมต่อไป perk Whisper นะครับ perk เสียงกระซิบมันจะใช้ระบุตำแหน่งของผู้รอดชีวิตถ้าเรายืนอยู่ใกล้ๆผู้รอดชีวิตในระยะสามสิบสองเมตรมันจะแจ้งเตือนเราว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีผู้รอดชีวิตอยู่นะโอเคต่อไปเป็น perk หัวหมูนะครับ perk นี้เอาไว้ใช้ combo ก็คือจะทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยรักษาบาดแผลยากพอรักษาบาดแผลนานกว่าเดิมใช่ปะลูกแก้วมันก็จะไหลเยอะกว่าเดิมนะครับโอเคต่อไป perk สุดท้ายจะเป็นความหวาดกลัวติดเชื้อถ้าเราตีผู้รอดชีวิตล้มลงที่พื้นผู้รอดชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเราอ่ะมันจะส่งเสียงกรี๊ดเอามา combo นะครับมันก็คือคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะกรี๊ดทำให้เนียนไม่ได้ด้วยเนี่ยก็คือแบบว่าสุดยอด combo อหังการมากๆแล้วก็ด่านที่ผมเลือกก็คือด่าน The Doctor ด่านบังคับให้ผู้รอดชีวิตต้องเล่นเนียนแต่ว่าไม่สามารถเล่นเนียนได้เอ้ยงงไปหมดแล้วอะไรกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าด่านที่ต้องบังคับให้เล่นเนียนแต่ว่าเนียนไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเอาละครับเอ้ยนี่มันด่านของ The Doctor นี่หว่าโอเคผมจะทำให้เขาแบบว่าเนียนไม่ได้เลยโอเคครับมามันเป็นด่านที่ต้องเนียนแต่ว่าไม่สามารถเนียนได้แล้วมันจะเป็นยังไงกันวะเฮ้ยงงไปหมดแล้ววะสับสนสับสนก่อนอื่นต้องใช้ perk Whisper นะครับในการตามหาผู้รอดชีวิตอันแสนน่ารักของผมก่อนแล้วผมก็จะเฉือนเลือดเฉือนเนื้อของเขาออกมาเฮ้ยอีกาว่ะแบบนี้แสดงว่ามันมีคนเฉือนเลือดโอ้ยสปินโอ้วิ่งไวเกินไม่สนครับเอาคนนี้เอ้ยเดี๋ยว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 เอาคนนี้ก่อนดีกว่าเหมือนกำลังจะอ่ะเฮ้ย น้องเขารีบพับไม้เกินเฮ้ย เอาโดนแล้วครับหนึ่งที เอาไฟฉายเรียกพี่อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเขาเอาแบบว่าอุ้ยปั่นไฟจะเสร็จ งงไปหมดแล้ว มาดิวะเอาได้ได้ได้เลย โอ้โหปั่นไฟจะเสร็จ เฮ้ย moonwalk ไปตีอือหือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลยเห็นเป็นออร่าเลยครับเห็นเป็นออร่าสีกระโดดกลับไหมโอ้โหไม่ว่ะเฮ้ยคนนี้ step แบบว่าใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยผมแพ้แล้วผมแพ้แล้วตกรอบตกรอบโปรลีกโอ้ยโดนเฮ้ย เฮ้ยยอมแพ้เลย เดี๋ยวค่อยเปิดพลังนะครับเก็บไว้ก่อนนะ โดนแล้ว นี่ไงจะใช้ perk ดายยากอย่างนั้นเหรอ ให้มันมา ก็ให้มันมาโอ้ยเปิดพลังยังไม่ได้นี่หว่า <laughs> มา เขาอยู่ตรงนั้นเรายังไม่รีบเล่นเกมเร็วครับเดี๋ยวเกมเร็วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้เราต้องแบบว่าเอามันๆก่อน อีกาเด้ง มันเนียนกับพี่คนนี้ไม่ได้หรอกนะจะบอกให้ไว้ก่อน เฮ้ย นี่มัน Oni number one of the Thailand can you smile เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นออร่าเห็นออร่า เห็นออร่าเลยลุกขึ้นมาเองเฮ้ย แบบนี้ต้องโดนแล้ววะ แบบนี้ต้องโดนโอ้โหเห็นเป็นออร่าเยอะแยะเต็มไปหมดมาครับ เดี๋ยวจับผู้รอดชีวิตคนนี้ที่แบบว่าจุกโหดไปแขวนก่อน เปิดพลัง เห็นปะเราเห็นเป็นออร่าเลยนะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าเฮ้ยลืมปรับปุ่มอ่ะ เออโดนไปก่อนโอเคปรับปุ่มก่อนนะครับโอนี้ คิว อี จัดไป เฮ้ยเห็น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 อย่าเนียนครับไม่ชอบเนียนไม่ได้อยู่แล้วผม เนียนไม่ได้อยู่แล้วครับผมดึงกันลงมาแล้วก็บักบัก อุ้ย จะหนีไปไหนโอเคแขวนก่อนใจเย็นใจเย็น เราจะสะใจเกินไปแล้วว่ะเฮ้ยอุ้ยโดนแทงหลัง อะไรกันครับ เฮ้ยผมโดนแทงหลังอย่างนั้นเหรอวะเนี่ย มาเด็คอเด็ดเอากดตายยากมามาเดี๋ยวพี่ให้แทงหลังอีกหนึ่งที เฮ้ย เป็นฆาตกรก็คือแบบว่าต้องรับความเจ็บปวดโอ้ย อะไรกันครับ มันหลอดสตาร์หน้าผมโอ้โหใช้ไม้ฟรีครับแบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้อง ใช้ไม้ฟรีเลย โอเคโอเค ความมันแบบว่าพอก่อนตอนนี้แบบเราต้องใจเย็นก่อน มันจะมันเกินไปแล้ว ค่อยๆเก็บเลือดค่อยๆเก็บเลือดเฮ้ย มีคนอยู่ข้างบนเห็นป่ะเห็นออร่าเนียนไม่ได้ครับผม จะเนียนยังไงอ่ะ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น เฮ้ยปั่นไฟเสร็จอีกหนึ่งเครื่องเหรอวะ สุดยอดไปเลยนะ มา มา มาเลย แทงหลังพี่เหรอ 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 ตรงนั้นมีคน แขวนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแพ้ ไม่แขวนเดี๋ยวแพ้ โอ้ยอีกา อ้าว คนเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ย เปิดพลังทำไมวะ เปิดพลังทำไมครับเนี่ย คอเด็ด นี่ไง นี่ไง ก็ให้น้องเขามา ก็ให้น้องเขามา ไปดักหน้าปากซอย อีกาเด้ง อีการั่น ไปดักหน้าปากซอย อยู่ไหน เจอแล้ว ไปไหนครับน้อง นี่ไงเรา ฟาดให้ตาย เฮ้ย ตรงนี้มีสองคน เงา โอ้โห ติดว่ะ ต้องอุ้มก่อนแล้ว พลังมันจะหมดอะครับ ต้องรีบอุ้มก่อน โอเคมา อีกคนนึงน่าจะตาย อ้าว รอยเท้า เหรอ เฮ้ย ลงไปใต้ดินหรือเปล่าน่ะ ใครว่า ใครว่า เฮ้ย จะช่วยเพื่อน จะช่วยเพื่อนไง มาเลย ตายแล้วนะคนนี้ ปั๊บ อื้อหือ เป็นการแบบว่า อุ้ย เสี่ยงมากๆเลยนะเมื่อกี้ ถ้าเขาพับไม้ทันนี่คือแบบผมจบเลยนะ แต่เผอิญว่าผมแบบเห็นออร่าไง ผมก็เลยรู้ว่าเขาแบบว่ากำลังรอพับไม้ เฮ้ยเฮ้ย มีอีกหนึ่งคนตรงนี้ มีอีกหนึ่งคน โอ้โห ไม่สามารถที่จะเนียนกับโอนิกิริได้เลย เฮ้ย ไปแขวน เหมือนอย่างกับแบบว่า hack map อย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เหมือน เหมือนกับเปิดกรอบอะ แต่เราไม่ได้เปิดกรอบนะ เราใช้แบบว่า add-on แล้วก็ perk มาเลย คอเด็ดตายแล้วนะ เฮ้ย รอยเท้าอ่ะ ผมเห็นรอยเท้า อ่า ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวผมต้องเปิดแผลคนที่ไม่เจ็บก่อนนะครับ เขาจะได้เลือดไหลนะ นี่ไง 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 ตอนนี้จะวิ่งไปที่ไหนผมก็เห็นหมดอะ จะวิ่งไปที่ไหนเอ่ย เปิดพลังเลย เพื่อความมัน เพื่อความมัน โอ้โห อีกา สายลับจากเงามืด เฮ้ย เฮ้ย เปียง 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 ทุบเข้าไป เดี๋ยวอีกคนนึงอยู่ไหน หาก่อนนะครับ แถบนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย ไปไกลแล้วเหรอ ต้องใช้ perk Whisper ในการแบบว่าหาตำแหน่ง นี่ไงแถวนี้แถวนี้ เจ๊เอ๋ อยู่นี่หรือเปล่าครับ อยู่นี่หรือเปล่าครับ เฮ้ย รักษาตัวเองว่ะ รักษาบาดแผลจนเสร็จอ่ะ เฮ้ย เราไม่เหยียบเลือดได้ยังไงกัน นี่หรือเปล่าเอ่ย เขากำลังวิ่งกลับไปไหม หรือว่าอันนี้เป็นรอยเลือดที่เขาวิ่งมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เจอ ผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราก็เจอ เฮ้ย อะไรแวบๆ ไม่มีว่ะ คิดไปเอง อะไรแวบๆ เฮ้ย โห Whisper ดับ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีคนครับ เรารู้ เรารู้ เป็นฆาตกรแบบรู้ดี เดี๋ยวคนล้มไปแขวนให้ตายก่อนดีกว่าป่ะ หาไม่เจอแล้วว่ะ perk อีกาก็ไม่เด้งเลย เฮ้ย เนียนจัดจัด ตายหรือยังนะ ยังว่ะ โอเค เก็บลูกแก้วเลือดเนี่ยครับ ลูกแก้วอันเนี้ย ถ้าผู้รอดชีวิตเขาเดินมาชนอ่ะ เดินมาเหยียบเดินมาชนอ่ะ เราจะเห็นตำแหน่งเขาเว้ย มา โอนี้จริงๆแล้วมาเล่นด่านไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอกเล็กซอกแคบอะไรก็แล้วแต่อ่ะ มันไม่ใช่ฮิบิลี่เว้ย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คือมันเล่นได้ทุกด่าน โอนี้เห็นป่ะ ซอกเล็กๆคือไม่มีผลอ่ะ ถ้าเราบังคับดีอ่ะ ซอกเล็กๆคือแบบก็ทำอะไรเราไม่ได้อ่ะ มาดิครับ นี่ไง นี่ไง บอกแล้วไม่มีผลเลย ถ้าเราเป็นแบบว่านักดริฟแล้วอ่ะ เราก็ไปได้ทุกที่อ่ะ อีกคนนึงเขาอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอเค ใกล้เจอแล้ว อยู่แถบนี้ คิดว่าจะเนียนได้ตลอดไปอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะเราอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ เหมือนเห็นคนเลย คิดว่าจะเนียนได้ตลอดไปหรือเปล่า อยู่แถบแถบนี้ว่ะ จะเอ๋ อยู่ในตู้หรือเปล่าวะ น่าสงสัยนะในตู้อ่ะ นี่เลย เปิดเลย เปิดเลย เปิด เปิดให้หมด เฮ้ย มันจะเนียนอะไรขนาดนั้นครับผม เขาคือใครอ่ะ เชอริลได้ดิวะ ไอตัวนางพยาบาลใช่ป่ะ ได้เลย เนียนแบบนี้ต้องโดน คิดจะรอดเฮ้ย ยืนตรงไม้อีกแล้วคนนี้ ยืนตรงไม้อีกแล้วนะ ไปแขวนเลย ไม่รอช้า Whisper มันจะได้แบบว่าเหลือแบบระบุตำแหน่งแค่คนเดียว ผมกลัวว่าเขาจะเข้าตู้อะดิคนนั้นอะ อาจจะมี perk เข้าตู้แล้วฮิวก็ได้ แถวนี้เลย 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 มันน่าสงสัยว่าไอ้ตรงประตูเนี่ย มันน่าสงสัยชักจริงเชียว สายนี่ไงสายเนียนเหรอตามหาตั้งนาน มันจะรอเปิดประตูเว้ย มันรอผมไปเหยียบท่อแล้วมันก็จะเปิดประตูโดยทันทีทันใด แต่ว่าเรารู้ไง เรามี perk Whisper ไว้ระบุตำแหน่งเขาอะเฮ้ย มันก็เลยแบบว่าเนียนไม่ได้นะ แต่ใช้เวลาหานานหน่อยนะครับ ถึงจะมี Whisper เพราะว่าด่านนี้มันแบบ มันเยอะอะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ กำแพงอะ ซ่องมันเยอะ มาดิ ใช้เวลาในการแบบว่าไล่ล่าแบบโคตรมันอะ ช่วงแรกๆคือแบบไล่กันแบบโคตรมันเลย เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห สองหมื่นเก้า เฮ้ย เนี่ย อ๋อ มี perk ย่องเร็วไง คือถ้าในเกมเนี้ยครับ ถ้าผู้รอดชีวิตเขา เขา เขาย่องอ่ะ เขาแบบว่านั่งย่องไปกับพื้นใช่ไหม อีกามันจะไม่ลั่น เออ ผมก็เลยแบบว่าไม่เจอเขาสักที เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอีกาลั่น แต่ว่ายังโชคดีที่เรามี perk เสียงกระซิบนะครับ เอาไว้แบบว่าตามหาระบุตำแหน่งว่าอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาอยู่ตรงไหนอ่ะ คือถ้าเราแบบเล่นแบบ perk เนี้ยแบบมาชำนาญแล้วอ่ะ มันจะคือแบบมันจะหาคนได้ง่ายมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมีแถมอีกคลิปนึงแล้วกัน เป็นคลิปที่แบบว่าผมเล่น Oni แล้วก็โดนแบบต่างประเทศเขาด่าว่าผมแบบใช้โปรแกรมโกงในการแฮ็ก เออผมก็งงเหมือนกัน เขาบอกผมว่าผมเนี่ยมองเห็นทุกคนเลย ตีแล้วก็ตีตีตีแบบมองเห็นทุกคนเลย แบบเหมือนผมใช้โปรแกรมโกงแบบเอาไว้มองผู้รอดชีวิตเหมือนผมเปิดกรอบ แต่ที่จริงแล้วผมไม่ได้เปิดกรอบนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมแถมให้ท้ายคลิปอีกนิดนึงแล้วกัน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ บ๊ายบายครับ อะไรครับน้องฝน งื้อคืออะไร งื้อแปลว่าอะไรอ่ะอ้าว ได้ยินเสียงนกร้อง มันแปลว่ามีผู้รอดชีวิตขึ้นไปอยู่บนบ้านใหญ่ ผมต้องตามไปล่าไอ้พวกนี้ จะหาเจอหรือเปล่าก่อนเถอะ เจอแล้วครับผม ฮึดยะ ว้าว มา โอนิกิริ เฮ้ย ไม่มีทางลง พับไม้ซ้ายขวา กระโดดกลับ เรียบร้อยหนึ่งศพ ต้องตั้งชื่อยังไงให้อ่านไม่ยาก ตั้งชื่อว่าที่รักอะไรอย่างเงี้ย ผมจะได้เรียกง่ายๆเลย มาดิวะ ผมเห็นคนนะเมื่อกี้ ผมไปแล้ว ผมแรง ผมแรงมาก ผมแรงมาก ผมบอกเลย ผมแรงมาก ผมแรงมาก โอนี้ number one ของแบบว่าประเทศไทยอ่ะ ต้องมีชื่อผมจารึกอยู่ อ้า เวลาหมด แบบอันดับหนึ่งของโลกอะครับ มันก็จะแบบนี้แหละ เซิร์ฟ test เปิดแล้วขอบคุณครับ Hello เอ่อ ใครที่อยู่ในเนี้ย Fuck hack ว้าว เฮ้ย I'm number one Oni of the of Thailand Can you smile?